สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่ห้าหกซาแนวเลยนะครับผม นี่เราก็อยู่กับค่าย พี จี Icon แปดแปดเนาะครับเนาะ เอามาพี่น้องเอ๋ยก็มาอยู่กับยูทใหม่ค่ายใหม่เนาะครับพี่น้องเนาะอ่ะครับผมก็มาเล่นเกมอันแมวเป้านีโกะนะครับผมนะไปลุยเลยละกันนะครับ โอเคนะครับผมนะก็พกทุนมาที่สามหมื่นนะครับอันดับแรกก็สวัสดีเนาะครับเนาะก็มาแล้วมาแล้วนะครับกลับมาด้วยเสียงเขียบและเสียงเฮียงเถียงมุนอุ้ยปุ้ยนะครับผมอ่ะ ลุยเลยละกันนะครับบอมีอย่างมากมายครับผมใส่เลย ซื้อโบนัสที่สามหมื่น ไปนะครับผมมา อภินิหารยุทธใหม่นะครับผมนะ กับเมียวเป้านีกุนะครับผมมา โอ้ยหายไปหลายมือครับผมกลับมาเสียงเหียบเสียงเฮียงเบิดเลยนะครับผมนะ หาแล้วไงคุณหกรอเต็มเครื่องนะครับผม ขอเน้นๆมาแล้วมาแล้ว บักก็ไปนะครับ บักก็เอหนึ่ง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 เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ สวยครับผมเอหนึ่ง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 สวยงามปักเข้าไปนะครับวายแต่คอมโบต่อเนื่องเน้นๆตะตะ เอฟก็สิครับผม มีไหมเอ้ยใบกับบักเข้าไปนะครับ ไม่เออไม่สวยไหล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  เว้ยเรียบร้อยเลยนะครับรางวัลแบบเบิ่มเบิ่ม เอ้าบางนี่ก็รางวัลระดับซุปเปอร์นะครับ กับเขาครับกับเขา <laughs> เอ้ยมาดีนะครับแมวเป้านิโกะนะครับ เอาละครับผมคูณสิบสองรอเต็มเครื่องนะครับ โอ้ยถ้าทุนสามหมื่นถ้าค่อยเปิดสามหมื่นแบบนี้นะครับ ถ้ามันเกลือนี่ คือหาวิธีแก้เกมอีกเงาครับพี่น้องเอ้ย เอาตอนนี้ก็สองหมื่นหกแล้วนะครับผมนะก็ถือว่าได้คืนมาหลายเติบนะครับ อาคูณยี่สิบครับผม เฮ้ยดอกนี่พี่น้องได้อยู่คูณที่ผมก็เอฟก็สิครับผม มาแล้วครับบาดเข้าไปนะครับมีต่อมีเตียนไม่เอ่ย เอ้ยเรียบร้อยเลยนะครับรางวัลแบบเบิ่มๆ เอามีกะไปหนึ่งเทนะครับเฮ้ยสี่หมื่นพี่น้อง เมียวเปเมียวเปนะครับผม เมียวเปเมียวเปอุ้ยคูณสามสิบว่ายังไง เฮ้ยได้ใส่อยู่กับพี่น้อง บัดเข้าไปนะครับ เฮ้ยเมียวเป่าเตียกพี่น้อง เมียวเป่าเตียกเมียวเป่าเตียก โอเคนะครับผมนะก็เปิดแรกก็แหกหมานเลยนะครับจบไปที่สี่หมื่นหกนะครับก็ประมาณร้อยกว่าเท่าน้อยๆนะครับผมนะ นะก็ถือว่ามาดีนะครับซ้ำ ซื้อโบนัสอีกสามหมื่น ไป มา เมียวเป่าเมียวเป่าเนี่ยกลัวนะครับผม ลุย เอาละครับผมคูณสองเราเต็มเที่ยงขอเนียนๆหน่อยเถิดนะครับผมนะ ขอเนียนๆหน่อยเถิด อืมแซะ โอ้ยถ้าข่อยเอาทุนมาสามหมื่นแล้วข่อยเปิดไม่สามหมื่นจังสี่นี่ถ้าเกลือนี่ก็ รอบสองกันพี่น้อง <laughs> โอ้ยคูณสิบสองครับผมใส่งานเนี้ย อุ้ยสอดนี่หนาที่เข่าด้วย สอดยังไงเลยเด้เนี่ยครับผม แปะ แปะมีต่อมีเตียนไหมเอ่ย แพ้ เอาละครับผมคอมโบต่อเนื่องไหลมาอุ้ย เออรางวัลก้อนตัวนะครับไปหนึ่งทีนะครับ เฮ้ยสปีดสุดท้ายแล้วเฮ้ย โอ้ยไม่นี่เกลือครับพี่น้องเลย เจ๊งครับผมโดนไปหมื่นแปดนะครับ มาแรกๆนี่เฮ้เฮ้เฮ้นะครับอ่ะจัดเบ็ดหนึ่งพันเลยแล้วกันนะครับผมนะเถอะบอไป สาวๆเนียนๆ เผื่อมีบังอภินิหาร บังอภินิหารยุทธใหม่อยู่ใส่นอ โอ้เปิดแรกมาดีสงสัยมันอ่อยเงียได้เลยนะครับพี่น้องเอ้ย เฮ้ยตึงว่ะตึงมือเปี้ยเลยนะครับโอ้โห เนี่ยบังอย่างเงี้ยบ่มีตัวคูณพี่น้อง ตึงมือจัดจัดนะครับตึงตึงมือจัดจัดนะครับ ตึงมือจัดจัดอือหือ โอ้ยตึงมือว่ะพี่น้องโอ้เหลือหมื่นห้าแล้ว เฮ้ยเฮ้ยอุตส่าห์เปิดตัวมาดีเปิดมายังหลัว อย่าบอกนะว่าเจ๊งเนี่ย เอาแล้วไง เอาแล้วไง เฮ้ยเคเอ้ยไหวแต่คู่จังหวะนี้คอมโบต่อเนื่องวะไอ้เอฟก็สิครับผม อุ้ยสิบช่องหนึ่งน่าจะมานะครับ ไปอีกไปอีก อ่าแล้วไง เอ้ยใจคอไม่ดีนะครับพี่ดองเอ้ยโดนแมวเป้าตุบล่วงซะเนาะข่อยว่านี่ แมวเป้าแมวเป้าโอ้ย เกิดสุดท้ายวะกดเลยเอา เรียบร้อยนะครับเปิดตัวอย่างโหดนะครับผมนะไปให้สุดแล้วหยุดที่ศูนย์นะครับคือศูนย์จริงๆนะครับผมนะ ก็ต้องยอมนะครับพี่น้องให้สู่บ่ได้นะครับแมวเป้านี่นะครับผม โอ้ซาได้ปะได้กำไรมาตั้งหมื่นกว่าเนาะหลิดไปหลิดมาเบิดคอหลวนะครับปะเดี๋ยวเขาไปหาเหรียญแนวใหม่กันดีกว่าเนาะเบิดด่างแล้วก็แยกใหญ่ครับผมปุ๊บปุ๊บปุ๊บป้ายคามุย